สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Chanaป้าพาเที่ยวค่ะ เห็นมาอย่างไรเล่าไปอย่างนั้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะพามาไหว้พระที่เขานาคเกิดค่ะ มาไหว้พระใหญ่กัน พระใหญ่นี้ตั้งอยู่ติดตำบลกะรนแต่ทางขึ้นอยู่แถวฉลองค่ะ ขึ้นมาจะเป็นภูเขา บนเขาอะค่ะ ทางขึ้นมาจะชันๆสักหน่อย ต้องให้คนชำนาญทางพาขึ้นมาค่ะ วันนี้ป้าพามา ขึ้นเขานี้ มา เย็นหน่อย ตอนแรกว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่บนนี้ แต่ว่าพอมาถึง มันมืดฝนนะคะ ครึ้มๆแล้วลมก็จะแรงมาก ก็เลยได้ภาพที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ภาพมันจะ ไม่แจ่ม แต่ว่ามันจะได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงค่ะ มันจะสวยตามธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง ขึ้นมาก็มาสักการะพระใหญ่ค่ะ เนี่ยมี คำอธิษฐานของท่านอยู่ ตรงนี้ แต่ป้าถ่ายตัวมันจะเล็กๆสักหน่อย เพราะว่า มันจะมีกระถางใหญ่ขวางกั้นอยู่ มันจะเข้าถ่ายไม่ถึงเท่าไหร่ รอบๆก็มี พระ เกจิอาจารย์ ที่เขาเอามาประดิษฐานไว้รอบๆนี้เลยค่ะ รอบๆองค์พระใหญ่ค่ะ ข้างใต้องค์พระใหญ่ก็มีพระ อยู่ข้างใต้ให้เราบูชา แต่วันนี้ป้าไม่ได้เข้าไป เพราะว่ามันจะมืดๆแล้วค่ะ เข้าไปก็ถ่ายไม่เห็น มาถ่ายรอบๆองค์พระกันค่ะ ขึ้นมาข้างบนนี้เราสามารถมองวิวทิวทัศน์ได้ 360 องศาเลยค่ะ จะดูทางวัดฉลองทางในเมืองหรือว่าทาง กะตะกะรนสามารถเห็นได้หมดเลยค่ะ แต่วันนี้ป้าถ่ายมาได้บางส่วน เพราะข้างบนวันนี้จะลมแรงมาก จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะมากค่ะ นักท่องเที่ยวจะชอบ ข้างบนนี้เพราะว่า มันขึ้นมาแล้วมันจะเห็นหมด ถ้ามองอยู่ข้างล่าง องค์พระจะสวยมาก ฝรั่งเขามองเห็นเขาก็ขึ้นมา เนี่ยค่ะ รอบๆ ถ้าใครมาภูเก็ต มีโอกาสเชิญมาเที่ยวที่พระใหญ่นี้นะคะ ข้างบนจะสวยมากค่ะ พระใหญ่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ยังต้องบูรณะอีกเยอะค่ะ เพราะว่า ใหญ่มาก มันต้องใช้งบประมาณมาก เขาก็ค่อยๆทำไป แต่ก็ได้เยอะแล้วอะค่ะ นี่พระ อีกองค์หนึ่งที่อยู่บนนี้ ที่รอบวิวทิวทัศน์ที่มองลงมาจากองค์พระใหญ่ค่ะ อันนี้ฝั่งวัดฉลองฝั่ง อ่าวฉลองค่ะ อ่าวฉลองนี่ที่ เวลาคนจะไปเที่ยวเกาะเที่ยวไรก็ส่วนมากเขาจะมาขึ้นเรือลงเรือที่อ่าวฉลองเนี่ยค่ะส่วนมาก มีฝั่งอ่าวฉลองก็มองเห็นฝั่ง กะตะกะรนก็มองเห็นค่ะ วันนี้อากาศมันจะครึ้มครึ้มดูเมฆฝนเยอะ มันบรรยากาศมันเลยไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ เนี่ยมาให้ชมกันค่ะ ลมแรงมากค่ะ ที่ดูยอดมะพร้าวค่ะ ลมจะแรงมาก นะคะ วันนี้ป้าขอบคุณทุก ท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ และขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ป้าขอฝากช่องด้วยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายจ้า